ท่านผู้ชมครับต้องถือว่าคึกคักมากทีเดียวนะครับสำหรับสวนเจ้าอนุวงศ์นะครับซึ่งเป็นจุดที่ชาวลาวในช่วงเย็นก็จะมาเดินตามชายหาดชายริมโขงมาช้อปปิ้งสินค้ากัน ผมดูจากจำนวนร้านค้าจำนวนผู้คนที่มาเที่ยวชมมาเยี่ยมเยียนจุดนี้นะครับช่วงเย็นๆนี้ต้องถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับร้านค้าต่างๆก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามากมายขนาดนี้ ผมดูจากราคาสินค้าต่างๆที่เขาขายกันความจริงแล้วก็ถือว่าไม่ถูกนะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐานค่าครองชีพในไทย ก็อย่างที่ทราบว่าลาวนั้นบางทีเขาใช้มาตรฐานค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกับกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นค่าครองชีพที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกๆนะครับผมดูเสื้อผ้าต่างๆนะครับอย่างเช่น สามหมื่นแปดพัน กีบบางทีเสื้อยืดที่ขาย สองหมื่น กีบถือว่า หนึ่งพัน กีบนี่ประมาณสัก ห้า บาทนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น กีบก็ประมาณสัก ห้าสิบ บาทแล้วถามจากคนที่ช้อปปิ้งเก่งๆเขาบอกว่าเมื่อเทียบกับราคาเมืองไทยแล้วค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับเรื่องของการครองชีพในลาวดูผิวเผินแล้วอาจจะคิดว่าถูกแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับเงินเดือนข้าราชการเงินเดือนคนที่จบปริญญาตรีนั้นอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่พัน บาท แต่ว่าเขาอยู่ได้นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไมเขาอยู่ได้ในขณะที่คนไทยเราเงินเดือนหลายหมื่นบาทอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าทำไมเขาอยู่ได้ก็คงต้องมาศึกษาความเป็นอยู่ของคนลาวที่นี่ครับ พูดถึงการท่องเที่ยวบ้างนะครับตัวเลขจากสถิติของรัฐบาลนั้นนะครับมีการรายงานจากสื่อของ ลาวที่ชื่อว่าเวียงจันทร์ไทม์นะครับบอกว่าปีที่แล้วคือปี สองพันสิบหก นั้นตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงจากปี สองพันสิบห้า นะครับพอสมควรทีเดียวนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวปีที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ทางรัฐบาลลาวยังไม่พอใจเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องการที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในลาวเมื่อปีที่แล้วนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสองแสนคนนะครับลดจากปี สองพันสิบห้า ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านหกแสนคนนักท่องเที่ยวจากไทยครับลดไป สี่แสนคน จากเวียดนามลดไปประมาณ หนึ่งแสนคนนั่นก็หมายความว่าทั้งไทยทั้งเวียดนามลดไปประมาณ ห้าแสนคนนะครับก็ทำให้ทางรัฐบาลลาวต้องหาทางในการที่จะรณรงค์นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าปัญหาการท่องเที่ยวของเรานั้นยังต้องแก้ไขหลายเรื่องครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของไกด์ที่จะพูดบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเรื่องของ การส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยอันนี้ทางเวียงจันทร์ไทม์บอกว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนบ้านอย่างไทยนั้นก็มีการรณรงค์ไทยเที่ยวไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยนั้นมาเที่ยวลาวลดน้อยลงครับทั้งๆที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักที่เดินทางมายังลาวนะครับ บางทีเราอาจอยากจะทราบว่าสินค้าเหล่านี้มาจากประเทศไหนกันบ้าง แน่นอนว่าสินค้าส่วนใหญ่ก็นำเข้ามาจากฝั่งไทยนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าต้องถือว่าคนลาวให้ความมั่นใจความจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะคนลาวนะครับคนในอาเซียนคนในกัมพูชาคนในเวียดนามนี่ชอบสินค้าไทยมากแต่ว่าปรากฏการณ์ในขณะนี้ก็คือว่าสินค้าจากจีนสินค้าจากเวียดนามหลั่งไหลเข้ามามากครับพูดในแง่ของการลงทุนแล้วขณะนี้ประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศที่ลงทุนในลาวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับคือจีนนะครับส่วนของไทยนั้นยังอยู่ที่อันดับสองอันดับสามอยู่นะครับเวียดนามก็กำลังมาแรงเหมือนกันแต่ว่าพูดถึงคุณภาพแน่นอนว่าสินค้าไทยยังคงครองตลาดในลาวอยู่ครับ